ฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Mini World Map Noob Area 51 เกมที่ไม่ได้ดังแต่เล่นเพลินแล้วก็โคตรโคตรหา มา Noob แก่ง เสียงแบบ ฮะ ตัวทหารยิงเหรอ เพิ่มเสียงหน่อย ประมาณนี้มันก็จะได้ นูบแก๊งพวกเราจะไปกำจัด SCP-682 แล้วกันนะ มีทหารอยู่ตรงนั้น ไม่มีปัญหา แค่เอาอันนี้
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
จบ ปะไปกันเลย นูบแก๊งพวกเรา ที่นี่มีกับระเบิดด้วย เกม Area 51เย่ นูบพวกเรา นูบพวกนี้จะช่วยจู่โจมนะ และสามารถเสกได้เยอะมากๆ ถ้าเล่นกับเพื่อน นะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว ยังจำได้อยู่เลยไอ้ตอนนั้นน่ะ ในตอนที่ไปเล่นครั้งแรก เดี๋ยวโชว์ภาพไปดู เป็นไง เป็นไงบ้าง โอเค มาโอ๊ยทหารพวกนี้มันโจมตีแรงเหลือเกิน เราจะต้องหาจุดเซฟ ตรงนี้ก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คิดซะว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเราวับไปเลย โอเค วับมาตรงทะเลทรายแล้วพร้อมกับฝูงนกที่มากขึ้น มากขึ้น อุ้ย กับระเบิด ระเบิด โอเค ไม่ต้องห่วงโดนกับระเบิดยิงปืนใส่อีกแล้ว ตกลงมา กับระเบิดพวกนี้มีชีวิตใช่ไหม ใช่ไหมพวก ดูหน่อย ไหนไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เอื้อ เราจะโดนแต่กับระเบิดทำร้ายร่างกายไม่ได้นะ วิ่งดีๆด้วย นารูโตะเนี่ยมันก็โหดเหลือเกิน นูบนารูโตะโอ้ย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  โอ้ย เดี๋ยว เราจะไปยังไงเนี่ย เก็บผ่านตรงนี้ใช้เวลา2 นาทีไอตอนนั้นเล่นเป็นชั่วโมง เพราะว่า SCP เพราะว่ามันมี SCP ด้วยแหละ แต่จะไม่บอกว่า SCP อะไรอานุเก่งจัดการ อุ๊ฟ กับระเบิด ยิงได้ปะเนี่ย ยิงหน่อยดิ โอ้ยิงได้ด้วย แต่มันไม่ตายนะ ตายยากใช่ไหมตายยากใช่ไหม อย่ามาขวางทางอย่ามาขวางทางอย่ามาขวางทางโอ้ไม่ไหวแล้วไปนุกแกงเพิ่มจำนวนอีกครั้งหนึ่ง หนูพวกนี้มันบังเส้นทางแต่เป็นตัวโจมตีได้ดีมากๆถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ย แป๊บเดียวมาเต็มเลยเดี๋ยวเคลียร์ทางก่อน มันมีทางอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็มี มีเต็มไปหมดเลย ดู เคลียร์ทางสักระยะหนึ่ง ก็น่าจะได้ ไม่ยิง เฮ้ย โดนไหม โดนไหมไม่รู้แต่ที่เรารู้ เดจาวู เฮ้ย ลืมไปแล้วต้องไปทางนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยทหารทหารทหารหิวหิวหิว หิวมาใช่ไหมทหารตัวไหนยิง ไม่รู้แหละว่าทหารตัวไหนยิงแต่เราจะต้องเคลียร์ด้านบนเพราะเราจะต้องไปทางนั้น ทหารอยู่มาสตูปิด เฮ้ยนั่นไงทหารนกแก้งจัดการอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมาก อุ้ยดูมันยิงดินะ หนู อย่าบัง นี่ ยิง ยิงสิโว้ย ยิง มันจะต้องเคลียร์ทางตรงนั้น ไม่โดน ตัดไปเลย เราก็เคลียร์ทางไปสึกที่เรียบร้อย ตายสัก3 ครั้ง ส่วนใหญ่โดนกับระเบิดเพราะนูบมันดัน โอเคจะพวกนูบงอกไป ขึ้นไป save แกจะบัง save ฉันไม่ได้นะ โอ้โห เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยทหารเต็มเลย กล้าดียังไงยิงฉัน กล้าดียังไง ถาม อย่าหลงกลในเลือดที่เยอะไอ้พวกนี้มันยิงแรงบางตัวยิงเรานัดเดียวเลือดเหลือ48มาแกงนูเพิ่มขึ้น <laughs> แกงนู อุ้ยมันยิง เลือด100นะเนี่ย เลือด100นะยิงเหลือ70นี่มันรับโอ้โห MTF อันนี้น่าจะยิงเหลือโอ้โหเหลือ62ไม่ โอ้ my god เพื่อนเร็วจัดการ go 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 let's go let's go Enemy spawning Enemy spawning ยิง โอ้ย นะ ดูนั่นดิอุ้ยเหยียบกับระเบิดนะโอ้โห อันนี้ ยิงแรงเกินโอ้โห โอ้โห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 จะตายจะตายจะตายอ่ะ เร็วรีบหิว ปืนนี้เป็นปืนที่ยิงพวกนี้นัดเดียวจอด จะไม่บอกนะมันมี SCP ประมาณน่าจะ3ตัว อีก1ตัวน่าจะเป็นตัวประกอบในตู้ เอ้ย อุ้ย มันยิงแรงมากเลยอ่ะ มันยิงแบบต่อเนื่องอ่ะ ยิง ยิงสิ พวกทหาร เฮ้ย อย่านะ อย่านะ นุกแกงเพิ่ม นุกแกงเพิ่ม นุกจงตามฉันมา ฆ่าฉัน ไปทานฆ่า อย่าบังตู้สิโว้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มเนื้อ อย่างเช่นเนื้อปลาไหมล่ะ โอ้ยโอ้ย ต้องเพิ่มเลือดตลอดเวลาไม่ว่าเลือดจะลดเหลือเท่าไหร่ก็ตาม มันเต็มไปหมดเลยแถวนี้มีกับระเบิดด้วยนะ ระวังระวัง ระวังหน่อย ถ้าตายก็ต้องกลับเกิดอุ๊ย อัน checkpoint เฮ้ยเฮ้ยซูมเข้าทำไม วิ่งเดจาวูเลย เดจาวู เราอยู่ว่าทางนี้มันปิด แต่จำได้ว่าตรงนี้มันมีทาง เดจาวู เดจาวู โอ้ มันต้องทำอะไรเนี่ย โอเค ต้องกดกลับ ระเบิดเลย ระเบิด ระเบิดเร็วๆสิ ลูกแกงเรา บุกเข้าไปได้ โอเค ไม่เป็นไรเรา save ตรงนี้ มาเลยเจ้าพวกทหาร มา จะเล่นแบบเอาจริง โอ้โห มินิเวิร์เกมนี้เพิ่งมารู้นะเนี่ย แค่8 นาทีในคลิปนี้มันก็ยาวแล้วนะ ไป นูบเก่ง จัดการ ฆ่ามัน อีกทหารเหรอ คิดว่าเป็นทหารแล้วเก่งเหรอ รู้ไหมว่าตัวเองเจ็บด้วยอ่ะ โอ้ย โอ้โห ดีนะที่ฮิวเลือดทัน ตะกี้เลือดไหลมากๆ ว้าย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  วู้วู้ จอด headshot กันเลยทีเดียว ทหารพวกนี้มันมีเยอะมากเลยอ่ะ เอานกแกงออกมาเพิ่มหน่อย นกแกง นกออกมาเพิ่ม มันเยอะเกินอ่ะ <laughs> แต่คงไม่เยอะเท่ากับนุบในภาคตอนนั้นหรอกนะ ที่เปิดให้ดูอะ ไป ขึ้นไปเลยพวก อุ้ยตัวกรอบยิงหน่อย อุ้ยอุ้ย ติดอยู่ตรงนี้นานมากเลยนะเนี่ยอ้อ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 ยเจ้าทหารเจ้าทหารหยุดหยุดอย่าแม้แต่จะคิด นุชแกงเราดมฆ่ามันเลย โอ้ย <laughs> เพื่อนกระเด็น มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ใช่ด่านสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ไม่มันมีอีกตรงนึงที่เราจะไปเจอกับ SCP ใช่เป็น SCP โหดด้วย มีเลือดเยอะมาก จะต้องเร่งความเร็วในคลิปอะถึงจะทำได้ ถึงจะแบบ นี่แหละมายิง reload กระสุน reloading reloading อุ้ย เลือด โอ้ยกล้าดียังไงยิงฉัน นี่เสกนูบออกมาเพิ่ม ฮิวมา โอ้โห แรงมากแรงมาก แรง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  อุ้ยทหารพวก ไอ้ทหารกบกลืน ยิงก่อนยิงยิง ไอ้นูบตัวเดียววิ่งเข้าไปช่วยโอ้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 ย โอ้ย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 ยะ ไอ้ยะอุ้ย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 จะตาย หลบตรงนี้ก่อน ปล่อยให้นูบจัดการนูบจัดการเสร็จแล้วอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยตัวจัดการด้วยตัวเองตัวเดียวนี่คือยังแทบตายเลย ต้องแบบระยะไกลโอ้ย เพื่อนฆ่ามันเลยอุ้ยนูบตายหมดแล้ว <laughs> นูบตายหมดแล้ว ไม่นูบเราห้ามตายตรงนี้เราจะไม่มีกับระเบิดใช่ไหมถ้ามีกับระเบิดตูตายขึ้นมานี่คือแตก โอ้ยโอ้ยมันเยอะมาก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  เราจะต้องเคลียร์ไอ้ พวกนี้ก่อนเถอะ ก่อนเราจะวิ่งผ่านไปตรงนั้นน่ะ ไม่ยิง เคลียร์ตรงนั้นเพราะเราจะเข้าไปตรงประตู คือตรงประตูมันไปได้แล้วอ่ะ คือตรงประตูมันเป็นตรงที่ไปได้อย่างเดียวอ่ะ คือถ้าเกิดว่ามันบั๊กแล้วเปิดประตูไม่ได้มันก็ต้องเดจาวูข้ามรั้วไปเลย เดจาวู เดี๋ยวเราข้ามไปเลยละกันนะตอนที่เราเข้าประตูได้ณขณะนี้เราก็เข้าประตูได้แล้วนะ ทีนี้เราก็ทำการเปิดทาง เปิดทาง เปิดทางเอ้ยนุ๊กอย่าบัง จะเปิดทาง จะเปิดทาง โอ้ยเปิดทาง เปิดได้ยังบักเปล่า บักไหม โอเคมันบัก มันบักมันบัก มันบักมา นุกแกง เตรียมเนี่ยไว้วงแหวนความเร็ว เราจะบุกเข้าไป แล้วถล่ม SCP กัน โอ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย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 ฐานพวกนั้นฐานพวกนั้นมันส่งเสีย เก็บหนึ่ง นุกอย่าบัง เก็บสอง อุ้ยมีเยอะ มันมีเยอะนะ ลืมไปตรงนี้มันมี checkpoint เอา checkpoint มาก่อน checkpoint อุ้ย MTF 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 จัดการ อุ้ยจะตายจะตาย รู้ไม่ต้องไปสนใจ MTF จัดการตรงนี้ จัดการตรงนี้ ย่า กระโดดข้ามไปเอื้อ ทหารโอ้ยโอ้ยโอ้ย นุกแกงเพิ่มนุกแกงเพิ่ม อุ้ย โอ้โห ทหาร stop เฮ้ยทหารมันโจมตีแรงเกินน่ะ เฮ้ย โหดเกินโหดเกิน มา เข้ามาในไซต์ได้แล้ว มาเลย ไม่ไหนไหนไหนเก็บหนึ่งอุ้ยอุ้ย
貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。
นี่ หิวเลือดมาเอ็งไม่มีกระเป๋าพยาบาลเอ็งเน้นจำนวนเอ็งมันขี้โกงไม่ ยิงไปแล้วเอื้อเสียชีวิต ตรงนั้นมีอีกเยอะเลย นุบแกงเราไม่สามารถสู้พอได้เพราะแค่ตัวเดียวนุบแกงเรายังแบบต้องระดมลมอ่ะเพราะมันโจมตีเบามาก ยิ่ง SCP 682ยิ่งต้องเร่งใหญ่เลย เพราะว่ามันโจมตีแล้วนัดเดียวแตกอุ้ยมาดิ นุบแกง นี่คือนุบแกง สมน้ำหน้ามาอุ้ยเกมนี้มันเล่นนานมากเลยนะเนี่ย แม่ โดนยิงขนาดนี้ยังไม่ตายไอ้พวกนี้มันถึกหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยถึกแน่นอน อุ้ย กล้าดียังไงมาดักหลังฮะกล้าดียังไงเอ้ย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 จะตายจะตายจะตาย เอ๊ะ Why are you doing? Why are you doing? อ่ะ เผื่อลงมาตรงนี้ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวข้ามไปเลย ยาฮู ยาฮู ปึ๊บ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 มา นุบแกงพร้อม นุบแกงพร้อมเข้ามาเข้ามาโอ้ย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 เหลือรถ ต้องข้ามอีกแล้วใช่ไหมโอเคเราจะข้ามไปเลยนะตอนที่เราเจอกับ SCP โอเคตอนนี้มันมาแล้วมันมาแล้ว นั่นไง682โอ้โห682เนี่ยฐาน เคลียร์ฐานก่อน เอ้ย682ออกมา เร่งความเร็วพึบ จัดการขยะได้แหละ ไป SCP ต่อไปเดี๋ยวขอตั้งค่าก่อน E ตั้งค่าไปทำไมเนี่ย ไป ห้องแลบ นี่ไง มาแดงมฤตยู ไปจัดการ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแดงมาแดง ฆ่าหมาแดงเลยแล้วฆ่าปาดคอหมาแดง <laughs> หมาแดงหมาแดง
มาแดงจะตาย มาแดงใกล้ตายแล้วมาแดงเลือด745เลือด745มาแดง ไม่ไหวหรือเปล่า 285 255 325เอ้ย ถ้าเกิดว่าแกนะถ้าเกิดฉันยังสู้แกไม่ได้
เดี๋ยวฉันจะทำการไม่ แอดมาเพิ่ม หมาแดงตายหรือยัง โอเคหมาแดงตายแล้ว ออกมา นี่ ก็คือ End Game